สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมาให้ได้เลือกซื้อกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ เป็นราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ต้องบอกว่าน่าซื้อมากๆสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus ในเรื่องของสเปค iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 16 Plus นะครับมาพร้อมหน้าจอใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว ส่วน iPhone 16 ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ ถ้าใครที่ชอบจอใหญ่ก็แนะนำเลือกเป็น 16 Plus นะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากจะได้เป็นจอใหญ่หรือว่าเครื่องใหญ่มากนัก ก็แนะนำเป็น iPhone 16 ซึ่งราคาปัจจุบันต้องบอกว่ามีการปรับลดราคาลงทุกเดือนเลยนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ คลิปวันนี้ผมก็มีราคาใหม่ล่าสุดมาสรุปหรือว่ามาอัปเดตให้ได้ดูกันนะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นกลางเดือน หรือว่าโปร Mid Month Sale ใครที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้บอกเลยว่าต้องไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Plus แล้วก็ iPhone 16 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ ซึ่งก็มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Lastmore นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Apple นะครับ ซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหา สามารถส่งซ่อมส่งเคลมได้ที่ศูนย์ Apple ทั่วประเทศ หรือว่าซื้อไปแล้วไม่พอใจในสินค้าเปลี่ยนคืนได้ฟรีนะครับภายใน 30 วัน ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วย จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาพิเศษนะครับ ล่าสุดเหลือ 25,590 บาท ราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดสำหรับแคมเปญ Mid Month Sale นะครับ ซึ่งเริ่มแล้ววันนี้วันแรกนะครับ ลดราคากันยาวๆไปจนถึงวันที่ 17 มิถุนายน ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วเลื่อนลงไปที่ด้านล่างนะครับ จะมีคูปองส่วนลดสำหรับโปร Mid Month Sale สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อีก 1,000 ถึง 2,000 บาท รวมถึงมีคูปองลดเป็น 10-20%ด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูส่วนลดกันก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไร วิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราเลือกสีเลือกความจุแล้วนะครับ เราก็มาเลือกว่าเราสะดวกที่จะจ่ายเงินแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าเราจะจ่ายผ่าน mobile banking อยากจะผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 1,279 บาทต่อเดือนเท่านั้นสำหรับการผ่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะผ่อนกับ Lazada ได้ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับ ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูกันก่อน ในส่วนของสีมีทั้งหมด 5 สีนะครับ ความจุมี 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 16 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 26,800 บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกประมาณ 2,000 นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 24,800 เท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีความจุมี 2 ความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 16 Plus นะครับ จากทางด้านแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สำหรับโปรโมชั่น Mid Month Sale นะครับ ก็ลดราคาพิเศษเพิ่มเติมให้ ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 31,890 นะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์เก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ราคาอาจจะเหลือประมาณ 27,000 ถึง 28,000 เท่านั้น แนะนำลองกดเข้าไปดูราคาล่าสุดก่อนนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 20 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,594 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จะจ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่าน wallet นะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับ โปรโมชั่นกลางเดือน Lazada Mid Month Sale ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 26,800 บาทสำหรับโปร Shopee Mid Month Sale นะครับก็ลดราคาพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วย กดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บโค้ดส่วนลดก่อนได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับ สินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 27,200 บาทสำหรับโปร Mid Month Sale ก็ลดเพิ่มอีก 2-3,000 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ความจุมี 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 16 Plus สำหรับแอป Shopee นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple ซึ่งตอนนี้สินค้าจะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างมีน้อยสำหรับ iPhone 16 Plus เพราะว่ามีคนต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 21,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 852 บาทต่อเดือนเท่านั้นสำหรับการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee ได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นราคาใหม่ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 16 โปรโมชั่นสำหรับลูกค้า dtac ซื้อได้ที่ราคา 19,900 นะครับ ลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ราคา 18,900 ส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ราคา 19,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ เครื่องเปล่าลดราคาพิเศษล่าสุดเหลือ 26,900 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนแล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ ราคา 19,900 นะครับ พิเศษซื้อวันนี้นะครับ มีโค้ดส่วนลดสูงสุดให้ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ อย่างแรกเป็นโค้ดสำหรับการสั่งออนไลน์ลดเพิ่มอีก 1,000 นะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษ สามารถนำอายุการใช้งานนะครับ มาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีก 2,000 บาท ซึ่งตรงนี้รวมส่วนลดก็จะมีให้ถึง 3,000 บาทเลยนะครับ ถ้าเราได้ส่วนลดตรงนี้ราคาก็จะเหลือประมาณ 15,900 บาทเท่านั้นสำหรับ iPhone 16 ซึ่งแนะนำนะครับให้เราไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อที่ศูนย์ dtac นะครับ ถ้าเราชอบเราค่อยซื้อกับเขา ส่วน iPhone 16 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 25,280 สำหรับลูกค้า dtac ใช้งานมา 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ราคา 24,280 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 31,900 ตรงนี้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 2,000 เหมือนกันนะครับ ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus จากทางด้าน dtac นะครับสามารถไปสอบถาม หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับ ไปดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย AIS สำหรับ iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS ถ้าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 บาท ในส่วนของสีมีทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ ส่วน iPhone 16 Plus ก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 25,300 ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 นะครับ เหลือ 24,300 มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีความจุมี 3 ความจุ ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,900 สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 19,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 27,000 โปร 899 ราคา 2,200 ลูกค้าใหม่ราคา 19,900 นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 27,000 โปร 899 ราคา 22,200 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 19,900 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 19,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 26,900 ส่วน iPhone 16 Plus นะครับ ลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 25,280 บาทนะครับ ลูกค้าใหม่ก็ราคาเท่ากัน 25,280 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 25,780 โปร 899 ราคา 27,280 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 25,280 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคาเท่ากันนะครับ 25,280 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 31,900 ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับทั้ง iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ